ค่ะ สวัสดีค่ะ ทางร้านเป็นร้านแพรวากระดิ่งงามนะคะ เครื่องประดับวัวควายหรือเครื่องประดับควายส่วนมากจะเป็นขีกไม้ หรือภาคกลางเขาจะเรียกเขาะค่ะ ราคาอยู่ที่เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อันนี้ใช้ทำอะไรคะ
ตัวนี้จะใช้แบบห้อยคอเวลาเขากินข้าวหรือลงทุ่งจะมีเสียง
อ๋อ
ค่ะ แต่ตัวอย่างมันจะต่างแต่ละอย่างมันจะต่างกันค่ะ เสียงมันจะต่างกันค่ะ
แล้วอันนี้ราคาเชือกตัวนี้
อ่าเชือกนี้จะเป็นเชือกเขา ค่ะ จะเป็นเชือกเขาค่ะ
เป็นเชือกเชือกทำอะไรคะ
อ่าสนทพายค่ะ
อ๋อสุนทร
ใช่ค่ะเป็นเชือกสนทพายค่ะ
ค่ะแล้วอันนี้ล่ะคะ
อันนี้อ่าเป็นเชือกอ่าห้อยคอเขาเลยค่ะสารสายนี้แต่เราจะมานำมาขายเป็นเชือกเปล่าค่ะ
ถ้าคนไม่อยากให้อันนี้ก็เป็น
ใช่ถ้าคนไม่อยากได้ขี่เขาก็จะเป็นเชือกเปล่าค่ะ
ตัวนี้ เอ่อช่องทางการจำหน่าย
ช่องทางการจำหน่ายนะคะ จะมีเพจร้านแพรวากระดิ่งงามนะคะเข้า search หาใน YouTube เฟซบุ๊กได้เลยค่ะว่าเพจร้านแพรวากระดิ่งงามได้เลยค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ